สวัสดีค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu อีกแล้วค่ะ อาหารนานาชาติเป็นเรื่องง่าย และทำได้เองที่บ้านของเรา ถ้าคุณดูป้าอิ๋วค่ะ วันนี้ป้าอิ๋วจะชวนเรามาทำอาหารเยอรมันอีกแล้วค่ะ เยอรมันเขาขึ้นชื่อกับไส้กรอกนะคะ และอาหารในวันนี้ก็จัดเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดด้วยค่ะ ที่จะเสิร์ฟมาพร้อมซอสที่ใส่ผงกะหรี่ค่ะ อาหารวันนี้เราเรียกกันว่า Currywurst ถ้าแปลเป็นไทยก็คือไส้กรอกย่างซอสผงกะหรี่นั่นเองค่ะ และไส้กรอกชนิดนี้นอกจากจะเสิร์ฟมาพร้อมกับซอสกะหรี่แล้วนะคะ ก็จะมาพร้อมกับเฟรนช์ฟรายด้วยค่ะ เป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดที่คนนิยมซื้อทานเร็วๆ ทานง่ายๆ แล้วก็ยืนกินกันที่ร้านนะคะ แต่ก็สามารถสั่งได้จากร้านอาหารค่ะ ที่ร้านอาหารเขาก็จะเสิร์ฟมาเป็นชิ้นของไส้กรอกแบบทั้งชิ้นแบบนี้นะคะ ส่วนถ้าเป็นแบบฟาสต์ฟู้ดเขาก็จะใส่กระทงกระดาษให้ แล้วก็ไส้กรอกก็จะตัดเป็นชิ้นพอคำค่ะ แล้วร้านฟาสต์ฟู้ดเขาก็จะไม่มีที่นั่งให้นะคะ เราต้องยืนทานค่ะ ส่วนแบบที่ป้าอิ๋วจะนำเสนอวันนี้นะคะ คือแบบที่เขาเสิร์ฟทานในร้านอาหารค่ะ และก็อาจมาคู่กับสลัดจานเล็กๆด้วยนะคะ ร้านอาหารเยอรมันส่วนใหญ่ก็จะมีให้สั่งนะคะ เรามาดูวิธีทำซอสกะหรี่กันค่ะ เครื่องปรุงอันแรกนะคะ เป็นผักก็คือหอมใหญ่ค่ะ หอมใหญ่เราจะหั่นเต๋าแล้วก็สับเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ยิ่งเราสับหอมใหญ่เล็กเท่าไหร่ เวลาที่จะใช้ในการเคี่ยวก็จะยิ่งเร็วขึ้นเท่านั้นค่ะ กระทะใส่น้ำมันตั้งไฟให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่ผงกะหรี่ลงไปผัดค่ะ เราใส่ผงกะหรี่ตอนนี้เพื่อต้องการที่จะผัดให้ผงกะหรี่หอมก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เนยลงไปค่ะ เนยเนี่ยเราอาจจะใส่พร้อมกับน้ำมันตอนแรกก็ได้ค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วใส่หอมใหญ่สับลงไปค่ะ เราจะผัดหอมใหญ่เข้าให้สุกใสก่อนนะคะ ถึงจะค่อยใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ คือเราจะใส่เครื่องปรุงไปคนไปค่ะ ใส่น้ำแอปเปิลลงไปครึ่งถ้วยค่ะ พริกป่นหรือพริกปาปริก้าแบบเผ็ดค่ะ น้ำผึ้งค่ะ ปรุงรสนะคะด้วยเกลือป่น แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ ปริมาณของส่วนผสมดูได้ที่รายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ ซอสมะเขือเทศค่ะ ซอสมะเขือเทศเนี่ยเราจะใช้เยอะที่สุดในบรรดาเครื่องปรุงทั้งหมดนะคะ ใส่ผงปรุงรสเนื้อหรือรสไก่ ใส่กระเทียมป่นค่ะ น้ำส้มแอปเปิลค่ะ ใครที่ใช้ซอสมะเขือเทศแบบที่เปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ ก็งดใส่น้ำส้มแอปเปิลนะคะ แล้วก็ใส่พริกปาปริก้าป่นค่ะ ยี่หร่าป่นค่ะเล็กน้อย หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ และอีกเตาหนึ่งป้าอิ๋วก็จะทอดเฟรนช์ฟรายรอไว้เลยนะคะ ทำซอสเสร็จแล้วเราพักให้อุ่นนะคะ คราวนี้เรามาย่างไส้กรอกค่ะ ระหว่างที่รอเฟรนช์ฟราย ใช้น้ำมันทาบางๆนะคะ ขอใช้กระทะเป็นลอนแบบนี้นะคะ เพราะว่าไส้กรอกเขาย่างแล้วจะได้ไม่ปริค่ะ แล้วก็วางไส้กรอกลงไปค่ะ ไส้กรอกที่ใช้นะคะ จะเป็นไส้กรอกที่สำหรับใช้ย่างค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ส่วนไส้กรอกสีน้ำตาลอันนี้เป็นแบบที่ใช้ต้มค่ะ แต่ป้าอิ๋วก็จะเอามาย่างด้วย เพราะว่าจะทานกับซอสด้วยเหมือนกันค่ะ ถ้าใครจะทำนะคะ ไส้กรอกสำหรับทำ Currywurst เนี่ยเขาจะมีเฉพาะของเขาเขียนไว้ที่หน้าซองเลยค่ะ ว่าสำหรับทำ Currywurst ส่วนใครที่อยู่เมืองไทยแล้วก็อยากทำนะคะ ใช้ไส้กรอกที่เรามีเลยค่ะ ย่างไส้กรอกหมุนให้ครบทุกด้านนะคะ ให้สุกทั่วถึงกัน จริงๆไส้กรอกแบบนี้เขาก็สุกมาแล้วนะคะ จากที่เขาเอามาขาย เราก็แค่ย่างเขาให้ผิวเขากรอบมากขึ้น แล้วก็หอมมากขึ้นนั่นเองค่ะ ย่างครบทุกด้านแล้วเราไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ เวลาเสิร์ฟเราจัดจานอย่างนี้นะคะ ก็คือเอาเฟรนช์ฟรายที่เราทอดไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ไว้แค่มุมหนึ่งนะคะ จะได้ไม่โดนซอสค่ะ วางไส้กรอกนะคะ แล้วก็ตักซอสราดตามใจชอบเลยค่ะ ชอบมากชอบน้อยก็ตักราดกันเลยนะคะ ก่อนยกเสิร์ฟนะคะ โรยผงกะหรี่อีกนิดหน่อยตามใจชอบเลยค่ะ หรือใครไม่ชอบผงกะหรี่เยอะก็ไม่ต้องโรยนะคะ Currywurst ที่ทำวันนี้นะคะ ซอสที่ทำจะเหลือค่ะ เพราะว่าเขาจะได้ประมาณ 4 จานค่ะสำหรับซอส 1 หม้อนั้น เสร็จแล้วค่ะ Currywurst ของเราสำหรับทานบนโต๊ะที่บ้าน เราอาจจะเพิ่มคุณค่าทางอาหารด้วยสลัดจานเล็กๆก็ได้ค่ะ ใครติดใจเมนูนี้ลองทำทานเองกันที่บ้านเลยนะคะ ง่ายจริงๆค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu กับเมนูอื่นๆได้เรื่อยๆค่ะ ก่อนไปเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูอร่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ